สวัสดีค่ะ ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มาอัปเดตค่ะ วันนี้ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์มีรถ ให้เลือกมากมายนะคะ นานแล้วค่ะไม่ได้เจอคิดถึง FC ทุกคนนะคะเรามาดูรถ คันแรกเลยค่ะ Toyota Computer ค่ะ คันนี้นะคะ รถปี 2010 ค่ะ เครื่อง 2.7 ค่ะ LPG บวกน้ำมัน 2 ระบบโรงงานนะคะ เครื่องดีแอร์เย็นภายในสวยค่ะ ภายใน VIP ค่ะ สภาพดีค่ะ พร้อมใช้ราคา 395,000 บาทค่ะ คันนี้ค่ะ มาดูได้เลยค่ะ มาดูภายในนะคะ ภายในสวยค่ะ มีไฟนะคะ ราคา 395,000 บาทค่ะ คันนี้ LPG บวกน้ำมัน 2 ระบบโรงงานนะคะ เครื่องดีแอร์เย็นค่ะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับทางร้านนะคะ ดาวน์ 50% ผ่อนตรงกับทางร้านเลยค่ะ ไม่ใช่เครดิตค่ะ ซื้อสดลดพิเศษนะคะLPG บวกน้ำมัน 2 ระบบค่ะ ใช้ได้ทั้ง 2 อย่างเลยนะคะ คันต่อไปนะคะ เป็นดัตสันค่ะ เครื่องดีเซลนะคะ ดัตสันโปรค่ะ ดัตสันดีเซลค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 49,000 ค่ะ ดัตสันโปรนะคะ เครื่องดีเซลภายในสวยค่ะ พร้อมใช้ค่ะ วิ่งได้สบายแอร์เย็นฉ่ำนะคะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ ภายในดูนะคะ ภายในสวยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ใคร มันเป็นรถพิมพ์นิยมนะคะคันนี้ น่าเก็บค่ะ หาไม่ได้แล้ว คันต่อไปเป็นนิสสันนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 29,000ค่ะ ราคา 29,000ขับได้ปกติค่ะ เครื่องดีมากค่ะ รถบ้านแท้มีเล่มพร้อมโอนภาษีเต็มนะคะ มาดูภายในเลยค่ะ ภายในเดิมๆค่ะ รถคุณครูค่ะ เข้ามาตีเทิร์น ล็อกไว้ ขับง่ายค่ะ จอดง่ายสะดวกสบายนะคะ 29,000ค่ะ คันต่อไปนะคะ เป็นโตโยต้าค่ะ คันนี้เครื่องดีแอร์เย็นเลยค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นค่ะ ราคา 39,000ค่ะ ดูภายในได้เลยค่ะ ขับได้ปกตินะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้สบายค่ะ ประหยัดค่ะ เก๋งคันนี้นะคะ ราคา 39,000ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ ชมรถที่บุรีรัมย์นะคะ วันนี้เราลดทุกคันค่ะ ลดราคาทุกคันเลยค่ะ นานทีได้พบกันนะคะ มาดูคันต่อไปค่ะ เป็นรถเก๋งเหมือนกันค่ะ Honda City ค่ะ Honda City ค่ะ รถบ้านเลยค่ะ Honda City รถ Honda City คันนี้ขายอยู่ที่ 79,000 ค่ะ เครื่องดีนะคะ ภายในสวยค่ะ เป็นรถตีเทิร์นค่ะ ขายเอาทุนคืนเนี่ย ภายในสวยเบาะหนังอย่างดีค่ะ เบาะกำมะหยี่อย่างดีค่ะ มี VCD ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ 79,000 ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ มาดูคันต่อมานะคะ เป็น Mazda 3 ค่ะ Mazda 3 คันนี้ราคาอยู่ที่ 98,000 ค่ะ ขับได้ปกตินะคะ ภายในสวยเลยค่ะ รถบ้านเลยค่ะ ล็อกไว้ ภายในสวยเลยค่ะ 89,000 ค่ะ มาดูเบนซ์นะคะ เบนซ์คันนี้ขับได้ปกติค่ะ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ราคา 89,000 เหมือนกันค่ะ ดูภายในได้ค่ะ เบนซ์123ค่ะ เครื่องดีภายในสวยพร้อมใช้ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ มาดูคันต่อมานะคะมิตซูบิชิค่ะแคปค่ะ ไททันนะคะ คันนี้เป็น NGV บวกน้ำมัน 2 ระบบนะคะ เป็นทางเลือกคือพลังงานทางเลือกเนาะประหยัดค่ะ น้ำมันก็ได้ NGV ก็ได้ค่ะ 2 ระบบโรงงานนะคะ ดูข้างหลังเลยค่ะ ดูภายในค่ะด้านหลัง เป็นตู้ NGV นะคะ วิ่ง 90,000 โลค่ะ